สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเก้าโมงสิบเก้านาทีเด้อจ้า มื้อนี้มาเบิงสวนมาหด ไต่โคโดมาใส่สวน ทุเรียนเด้อจ้ามื้อนี้มื้อนี้ ถ่ายวิดีโอ ให้เบิงก่อนเด้อลองส้มโอ น้ำหงว่าสันเด้ หมองท่วมว่าท่วมเดี๋ยวนี้ยุบลงเบิดแล้วจ้าตอนเช้านั่นท่วมอยู่ กำลังงามจ้าส้มโอ อีกจักหน่อยก็สิได้มากำจัดวัชพืชหญ้า กับฉีดยาฆ่าแมลงนะจ้า ถ่ายให้ไกลๆดอกเบิ่งบ่ได้ย่างเข้าไปใกล้ มันอยู่ร่องน้ำไกลๆอยู่จ้า อ่ะก็มีบ่หลายเด้อจ้า มีส่ำนี้เด้อจ้า สวัสดีจ้า